เฮ้ยมันไปแล้ววะ
เอามันเห็นแล้วนะไอ้เหี้ย
เอ้ย
นั่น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  mark ละต้นไม้น่ะ ดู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 มัน
เฮ้ยอย่าบังกล้องกู
โอ้ย
บอทนี่หว่าอันนั้นบอทอันนั้นบอท ไม่ใช่คน
เฮ้ยมันวิ่งล่าเลยนะน่ะเหมือนมันเห็นคนน่ะเฮ้ย เจอโปรอะเจอพระเจ้าไอ้เหี้ย
ไอ้ดิมอยากขึ้นมายิงไหม
ขึ้นได้เหรอ
ได้
ไม่อยู่เดี๋ยว
แต่กูขอหาที่กูหารันเวย์ก่อน
แลนดิ้ง
บินวนเลยบินวนเดี๋ยวกูอยู่ไอ้พูเนี่ย
โอ้ขึ้นสูงอีกไม่ได้ไอ้เหี้ยมันต้องค่อยๆไต่ระดับเอ้ย คนขับรถ
มึงยิง
ขับรถไหน
ที่มาร์กูบ้านนี้ เฮ้ย
เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยสองตัว
เฮ้ย มีคนกำลังไปหาพวกมึงมีคนกำลังไปหาพวกมึง
เอ้ยเอ้ย ใกล้ไกล
บ้านที่กูบอกว่าไม่มีคนอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
มันอยู่ตรงนั้นอยู่
มาหาเหรอ
ใช่ใช่
ไอ้ดีมไป
สองคันกำลังไปบนหลังภูเขาตรงนั้นที่กู mark
ได้ยินแล้ว
สองคันคันเหลืองคันหนึ่งคันดำคันหนึ่งตามกันเลยเฮีย ได้ยินยัง
ได้ยัง
ใกล้มึงกันอ่ะ ตรงเนี้ย
ได้ยินแล้ว
ที่กู mark เลย
ไม่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นตัวรถแล้ว
มันลงปะ
ไม่ลงไอ้เหี้ย mark ติดต้นไม้ไอ้สัตว์
มันเอาแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนมึงขึ้นรถแล้วน่ะ
มันลงแล้วมันลงแล้ว
เอาละเพื่อนล่าแล้วไอ้เหี้ย เพื่อนล่าแล้วพี่ไอ้ผู้เพื่อนล่าแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันขับไม่ขับล่าจริงนะดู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 
มันอยู่ด้านบนนี้ตรง mark กูเลยตรง
เฮ้ย
mark กูเลยตรง mark กูเลย สามตัว
เห็นกี่
เห็นแค่สาม
เนี่ยมึงดูเบอร์หนึ่งกูนี่ มึงดู AKA กูนี่
เออ เดี๋ยวมันเปิดก่อนอะมึงรู้เรื่องอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงดูไอ้
นะมันยิงกูไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ยิงกู
มึงดู
เนี่ยเออว่ะสามตัว
มึงดูไอกะมึงดูไอกะ มึงดูไอกะเดี๋ยวมึงดูไอกะเดี๋ยวมึงดูไอกะนะไอ้เหี้ย
เห็นแล้ว
มันเล็งไปยิงอีกทางหนึ่งอยู่พวกมึงเข้าหลังได้ เพื่อนกำลังเข้าแล้วเพื่อนเข้าแล้ว <laughs> เข้าหลังแล้วมันไม่เห็นมันไม่เห็น
เดี๋ยว ดูไอกะ เดี๋ยวดูไอกะเดี๋ยวดูไอกะไอ้เหี้ย
มันมองไปทางทิศตะวันออก
นี่
นี่ไง
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
นี่ไง
อุ้ยเอาแล้วว่ะโดนยิงสวนว่ะ
ไม่ตายด้วย
กูช่วยกูช่วยกูช่วย หมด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 
เออเออสวยสวยสวย
ไอ้เหี้ยี
เห้ย
ขอบ้างเถอะไอ้สัตว์แม่งเอาหมดเลยอ่ะ
ไอกะแม่งเล่นคนเดียวทั้งแบบไอ้เหี้ย
นี่ตรงนี้มีคนตรงนี้มีคน
ไอ้สัตว์โดนเหรอ
ไอ้เหี้ย
มึงโดนเหรอ
แม่งกลายเป็นตัวสอนแนวไปแล้ว
เฮ้ยเพื่อนใครมีถังน้ำมัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมี MK
ไม่มีไม่มี
ไม่มีใครมีทั้งนั้นอ่ะเหี้ย
อืมมึงบินอยู่คนเดียวอะใครจะเอามีให้มึงอะ
เอามี <laughs> เอามีคืออะไร
ใครจะมามีให้มึงไอ้เหี้ย
บอกกูด้วย น้ำเพียบเลยวะ
เนี่ยทางน้ำในกระเป๋าอะเบียร์อยากได้ไหมเหรอ
<laughs> กลับลงมาเลย
<laughs> ก็เราเอาเลย
เหลืออีก 6 ตัว
เนี่ยบินสูงกว่านี้ไม่ได้แล้วอ่ะ
น่าจะอยู่ตรงนั้นหมดเลยนะ
ยิงกันอยู่นั่นน่ะโน่นเสียงฝั่งนู้นน่ะเสียงฝั่งไอเบียร์บินไปดูน่ะ
ชิบหายแล้วพวกมึง
เออกูบีบีอยู่ อะไรนะ
เสียงฝั่งไอเบียร์บินไปดูอะ
น้ำมันหมด น้ำมันหมด
ลอดลงมาลอดลงมา
รอดลงมา
ลอดกลับมานี่ลอดกลับมานี่
เออ กูรอดกลับมาละ
ตุ้มทำไม
<laughs>
ตุ้มเหรอ landing สวยงาม นี่เป็นไงเฮียน้ำกูก็ไม่มีเฮีย
มียาแก้ปวดมาเอายาแก้ปวด
เอามาเอาก็ได้เอา กูแบ่งให้
มีคูณสี่ด้วยเอาคูณสี่ป่ะ
เอาเนี่ยเอาไอ้กูก็ต้องฟังอะไรเนี่ย
<laughs>
ไอ้สัตว์นี่ก็อึ้งไอ้เวนเอลอาร์อาร์อาร์ไอ้เหี้ย ไอ้ข่วย
ยังไม่ได้พูดเลยเลย
ไหนอะ กูอยู่หลังมึงเนี่ยวิ่งไปไหนโอ้ยเหี้ยดี
มีอยู่นี่ใต้ตีนเนี่ย
มานี่หลังเหี้ย
เออเก็บไปเก็บไปเก็บไปรีบเก็บไปให้มันไม่ใครเห็นหรอก
นั่นน่ะคนอยู่ตรงนั้นน่ะน่ะเห็น
มึง mark ไหนวะ mark ดิ
ตะขบสี่กูอะ กูมาร์กนะอะไร
เอา ขบสี่อยู่นี่ขบสี่อยู่นี่
หน้าเพื่อนเลย
ขบสี่อยู่นี่
อ่ะไอ้เหี้ยมันไปหาเพื่อนแล้วไปหาเพื่อนแล้ว
เดี๋ยวมึงดูเพื่อนเดี๋ยวมึงดูเพื่อน
เฮ้ย
ไอ้ผู้
เพื่อนตรงเพื่อน นี่ หลังฟางหลังฟาง
mark ฟ้าแล้ว mark ฟ้าอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยหาฟ้าไม่หา
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
mark ไม่เจอ
ตาย
เรียบร้อยไม่พูดเก็บ
สวย วิ่งไปช่วยเพื่อนก่อน
เอ้ยซ้ายซ้ายเข้าซ้ายเข้า ซ้ายเข้ามีคนยิง
โอ้ยสัตว์
ไม่ใช่ตายนะ
ไอ้เหี้ยชุดหมอยทั้งนั้นเลย เหี้ยชุดหมอยเจมเจมเลย
ปรับระยะไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่ง
ตะขบสี่
วิ่งใส่อย่างเดียวเลยสุดน่ากลัวใช่ไหม อย่าไปเจอมันอยู่ทีมตรงข้ามนะกูขอแค่นี้แหละ เหี้ยวิ่งเยอะจากนี้ก็ไม่เอานะไอ้เหี้ย
pro player ชัวร์ป่าวะไม่ pro player ก็โปร
โป
ไม่โปรไม่ <laughs> pro player ไม่
เหี้ย
pro player ก็โปรแกรมโกงอะ
อุ้ย
ข้างหลังปะ
เหี้ยแม่งมี MK ว่ะ
เฮลไม่ใช่
หลังปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่อยู่ตรงหลุมนั่นแหละ
ไม่ pro player ก็โปรแกรมโกงไงมีไม่กี่อย่างดึง
เฮล
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ดึง
สวนไงกูสวนไงแล้วกูสวนไง เหี้ย
ให้ทำไมเบียร์วนลงไวอ่ะ
ไนกี้จะสไตล์เฉย
อู้ยเชี่ย
ยิงติดกับไอ้ดี
สวย แล้วกูสวนไงน้อง
เราอยู่ในวงแล้วนี่
ใช่
เจ็บ เหี้ยขาดนัดเดียวเอง
อะไรวะเนี่ย
เพื่อนเล่นอยู่เพื่อนเล่นอยู่
ตรงเสียงเลยตรงเสียง
เพื่อนเล่นอยู่เพื่อนเล่นอยู่
โอ้โหกูแล้วนะ
หน้ากูมีตัวหนึ่งหน้ากูชิดชิด
อยู่ด้านบนนู่นเลยเนี่ย แถวบนเนี้ย
เจอแล้วเจอแล้วเบียร์ตัว mark ตัว mark ตัว mark มาเขียวมาเขียววิ่งวิ่งโดดอยู่นั่นน่ะ นอกวงนอกวง ติดหิน
อี
เนี่ยสโคปมันไกลกว่าไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
น็อกไปแล้วน็อกไปแล้วตัวนึง ตัว MK อยู่ม้าเขียวไอ้ดีมอะ แล้วก็ชุดหมอยอยู่ซ้ายกู
เหี้ย
กูวิ่งปิดไลน์อยู่ กูจะวิ่งไปทางกู
กูไม่มีระเบิดแล้วนะ
เพื่อนน่าจะเคลียร์เมื่อกี้
กูไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อุ้ยเหี้ย
กูเหลือแต่มอลโตฟกับกระทะเนี่ยแล้วนะ
สองตัว
ไอ้เหี้ยเพื่อนจะตาย
โอ้ เพื่อน มันถึกอย่างนั้นเนี่ยถึก
จะตายหลายรอบแล้วนะจะตายหลายรอบแล้วนะ
เหี้ย มึงเก็บตัวรถให้หน่อย
คนขับรถมาเนี่ย
มึงทั้งคู่เลยเดี๋ยวกูจัดการ MK เอง
เล็งยิงกูหาแม่
เออ
เรียบร้อยเพื่อนเคลียร์
อยู่กับเพื่อนตัวสุดท้าย
ตัวเดียวตัวท้ายอะ
ไม่อยากมาท้าใกล้มาเลยว่ะ MK เลยแรงจัด
กูเอง
เดี๋ยวละ
ได้ปะ
กูเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
ตรงไหนวะเอาตรงนู้น
ข้างหน้าชิดชิดข้างหน้าชิด
มึงไล่หมาหรือเปล่าเนี่ยชิดๆมึงไง
ข้างหน้ากู ชิดชิดโอ้โหแม่งไอ้เหี้ย
เออ
แค่นั้นแหละ
เหี้ยฆ่าตัวเดียวไอ้สัตว์
เหี้ย ใช่เหรอเหี้ย ใช่เหรอ
<laughs> ชุบชุบชุบ
เริ่มไม่แน่ใจ
เอ้ยมึงโกงไปเนี่ยเฮ้ย
<laughs> ฉลองเลย
เฮียโอ้ยมันกดไป25
ไอ้เหี้ยได้ไง
ใช่เหรอวะ
25ตัวตั้งแต่เริ่มเกมอะเหี้ย เกิน กูกับไอเบียร์เต้นอยู่
เหี้ย แม่งล่าเลยไอ้สัตว์มันเกินไหมวะ
เก่ง ขับรถล่าไอ้เหี้ยเกินไป
ใช่แล้วไอ้เหี้ย
คนเดียวเก็บทั่วแมปอะคนเดียวเก็บทั่วแมปอะไอ้เหี้ยจริง
แป๊บนึงนะ
เวล300
ไอ้เหี้ยมันไม่มี
โอ้ยแล้วดูแม่งแต่งตัวดิ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูว่าไม่ใช่
ไม่ใช่โปรแกรมโกงหรือไม่ใช่ pro player
แรง ซีซั่นก่อนมันอยู่ Silver เอง
โอ้ยเหี้ยชัวร์ตรง
<laughs>
รายงานดิรอยเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์รายงานตรงไหนเนี่ย
แล้วก็ซีซั่นอื่นไม่มี record เลย
กู
เหี้ยทรงนี้ยังไงก็โอ้
report ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
เหี้ยยังไงก็โปรเหี้ย
report ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยยิ่ง ไอ้เหี้ยขนาด
วิ่งยิงวิ่งยิง
ถ้ามึงขนาดนี้มึงไม่เอารถบินเข้าไปชนในบ้านเลยเหรอไอ้เหี้ย
เหี้ยโดนยิงกูเห็นมันโดนยิงบ่อยมากนะแต่มันไม่ตายเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรเกินอ่ะ
เหี้ย วิ่งใส่อย่างเดียวเลยอะ
โอเคครับจบแค่นี้
กูเห็นมันโดนลุมขนาดนั้นแต่มันไม่ตายนะเว้ยเหมือนถึกแปลกๆเลย
เออเกิน